ระวิภุมมะทั้งโสราปัญจแก่ลัคนาพุธเก้าจันทร์กับชีวะเป็นแปดศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าว่ารอนิรันดร์ ระวังหุ้นส่วนความรักการเงินระวังทรัพย์สินและข้าวของมีค่าสูญหายเคราะห์ซ้ำ กรรมซัดต้องระวังฟันธงครับ ราศีที่ในช่วงนี้เคราะห์ซ้ำกรรมซัด ต้องระวัง ได้แก่ ชาวราศีกรกฎฟันธงครับ อย่ากลัวจะกลัวไปทำไมเพราะผม ตัวจริงเสียงจริง ลักษณ์ราชสีห์โหรฟันธงมาบอกกล่าว รู้แล้วเนี่ยมันพ้นได้ เพราะเราไม่รู้อะไรนั่นน่ากลัว ความไม่รู้อวิชชาคือน่ากลัวถ้ารู้แล้วอย่ากลัว ไม่ใช่คำแช่งแต่เป็นสถิติทางโหราศาสตร์จากประสบการณ์และวิชาโหร ผมเป็นโหรมาสามสิบปีเรื่องแบบนี้เชื่อใจผมได้ ราศีกรกฎ ที่มีเหตุดังที่ได้กล่าวที่ว่ามานี้ว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัด รู้ไหมใครเจอมาก่อนเราสุนทรภู่ไง ด้วยเคราะห์ซ้ำกรรมซัดวิบัติเป็นมิแลเห็นที่อันซึ่งจะพึ่งพาล่องเรือเลยบวชเลยเป็นไงอันนั้นหนักยิ่งกว่านะหนักยิ่งกว่าเพราะท่านทะเลาะกับพระเจ้าแผ่นดินนะในอดีตมีประวัติศาสตร์กล่าวไว้ตอนนี้แค่เคราะห์ซ้ำกรรมซัด มันเป็นไปตามดวงครับ ถ้าให้แน่ๆต้องไปหาโหรอาชีพ ที่ผูกคำนวณดวงจากวันเดือนปีเวลาเกิดไม่ยากไปที่เรือนพญาโหราธิบดีลานเทพวัดเจ้าอามดูแบบเจาะลึกทุกวันไม่มีวันหยุดครับไปใช้บริการได้ ดูดวงครึ่งหนึ่งของเงินทำบุญ นี่แหละครับเรื่องที่ต้องบอกกล่าวกันไว้ แต่ดูดวงแบบนี้เรียกว่าดูดวงแบบปลายเปิด แบบภาพรวมแบบส่วนใหญ่ มันอาจจะไม่ได้แม่นร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ส่วนใหญ่แล้วมันใช่แต่เชิงเจาะลึกนั้น เหมือนกับการเจาะเลือด ตรวจที่เรียกว่า check up เนี่ย ไม่ได้เป็นแบบนี้ แบบนี้เรียกว่าตรวจแบบกว้างๆแบบยาหมอตีปากซอย <laughs> ปวดหัวยาหมอตีปากซอยแบบจัดให้กันได้นะครับจากองค์รวมให้เข้าใจด้วย ผมจะต้องมาขยายความและถ้าเกิดใครที่จะสนใจเรียนโหราศาสตร์เชิงลึกอีกไม่นาน ผมจะเปิดหลักสูตรออนไลน์ เป็นระบบเป็นขั้นตอนมีการติวคอยติดตามนะครับถ้าสนใจจะเรียนวิชาโหราศาสตร์ทีนี้เข้าหลักเกณฑ์ทางโหราศาสตร์แบบปลายเปิดว่า เวลานี้ ชาวลัคนาราศีกรกฎมีดาวอังคารดาวศุกร์ จรเล็งชะตาแค่ช่วงนี้ แล้วเข้าเกณฑ์ช่วง หนึ่งถึงสิบห้า มีนาคม ดาวอังคารที่เล็งชะตาเนี่ยจะเข้าเกณฑ์คาดที่เรียกว่าอัมพุภุมโม สองดาวศุกร์ที่โคจรเข้าราศีมังกรเล็งกรกฎเนี่ยเข้าเกณฑ์พินทุบาท ระวิภุมมะทั้งโสราปัญจแก่ลัคนาพุธเก้าจันทร์กับชีวะเป็นแปดศุกร์เจ็ดศุกร์เล็งไงศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์ธรรมดาระวังหุ้นส่วนความรักการเงินระวังทรัพย์สินและข้าวของมีค่าสูญหายระวังสิรู้ไว้แล้วก็ต้องระวังเข้าใจไหมแฟนชวนทะเลาะก็ต้องไม่ทะเลาะตอบเข้าใจไหมมันต้องรู้แล้วระวังไม่ใช่รู้แล้วให้เกิดนี่คือสิ่งที่ต้องบอกกล่าวให้รู้กันอาทิตย์ เสาร์พุธจรมรณะ อาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินเดิมจรมรณะ มาตั้งแต่กลางกุมภาถึงกลางมีนา แปลว่าอะไรเสียเงินมีรายจ่าย ประหยัดสิใครขอกู้ยืมเงินระวัง แก๊งคอลเซ็นเตอร์ติดต่อเข้ามาอย่าไปสื่อสารด้วยก็เท่านั้นเอง ดาวเสาร์มรณะมีปัญหาเรื่องกระดูกและฟัน นี่คือความป่วยเจ็บที่จะต้องไป check up ร่างกายช่วงนี้ไม่ยากครับหนึ่งไปถวายสังฆทานไปบริจาคโลหิต แล้วอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวร ไม่ชวนใครทะเลาะ และไม่ทะเลาะตอบกับใครเขาขับรถปาดหน้าไม่เป็นไรเราไม่รีบ <laughs> นี่คือความหมายไป check up ร่างกายอย่างละเอียด มันก็เป็นเหตุเป็นผล โหราศาสตร์ไม่ใช่เรื่องเร้นลับลึกลับเป็นเรื่องเป็นเหตุเป็นผลเป็นเรื่องสถิติผมมีประสบการณ์ในโหราชีพมาสามสิบปีซึ่งต้องบอกกล่าวเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะครับ บอกให้กลัวแล้วเป็นไปตามดวงนะไม่ใช่ขู่ให้ให้กลัวนะ ควรหาเหรียญเทพราหูทรงครุฑเปลี่ยนดวงชะตาจากร้ายกลายดีรุ่นปฏิหารดวงชะตาติดตัว ควรมีพระกริ่งพระชัยวัฒน์ติดตัวเป็นมหามงคลให้แคล้วคลาดปลอดภัยหรือคุณจะมีเหรียญพระยันนะครับหรือจะเบี้ยแก้ของครูบาอาจารย์ที่คุณเคารพนับถือไว้ประจำบ้านก็มาติดตัวสิของใครก็ได้ที่มีอยู่ที่บ้านคุณไม่ต้องยากในการหา จะได้เป็นมหามงคลเตือนสติ อาราธนาคุ้มครองตนคนให้พ้นภัยเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้เคราะห์ซ้ำ กรรมซัดต้องระวังได้แก่ชาวราศีกรกฎฟันธงครับ ยุคสมัยนี้ เราต้องนึกถึงประกันชีวิตประกันสุขภาพ อย่างตัวผมเอง มีประกันชีวิต ประกันอัคคีภัย เรากู้แบงก์ซื้อบ้าน เขาก็ให้ทำประกันแล้วเพราะอะไรเขากลัวแอสเซทเขาเสียหายอย่างนี้เป็นต้น ผมทำประกันชีวิต หลายบริษัทครับหนึ่งในนั้นก็คือโตเกียวมารีน ผมมีทั้งประกันชีวิตแบบเก็บออม และประกันสุขภาพแบบเบี้ยทิ้ง มีหมดครับเพราะการประกันจะทำให้เราไม่ประมาทและทำให้เรามีวินัยในการออมเพราะประกันแบบเก็บออมเนี่ยเมื่ออายุครบแล้วเราจะเป็นอะไรเกิดขึ้นมาเนี่ยเรายังมีเงินก้อนหนึ่ง หรือถ้าเกิดว่าเราไม่เป็นอะไรตามเวลาของห้วงอายุเราก็จะมีเงินอีกก้อนหนึ่งเอาไว้ใช้ในบั้นปลายที่ทำให้เราไม่อนาถาเราป่วยเจ็บอย่างผมเนี่ยมีประกันสุขภาพที่คุ้มครองความป่วยเจ็บแต่ละปีเนี่ย สี่ร้อยแปดสิบ ล้าน ป่วยเจ็บเมื่อไหร่ไม่ต้องใช้ประกันสังคมพูดตรงๆโรงพยาบาลทุกโรงพยาบาลพร้อมอ้าแขนรับทันที เพราะฉะนั้นคุณนึกถึงบริษัทประกันดีๆผมแนะนำโตเกียวมารีน เป็นโอกาสที่คุณจะได้ใช้บริการวางแผนชีวิต ต้องนึกถึงโตเกียวมารีนสุดยอดฟันธง